สำหรับใครที่อยู่ในย่านบางนา คุณจะได้พบกับอัตลักษณ์และความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมจากมหานครนิวยอร์ก
นี่คือหมู่บ้านหรูนะครับระดับ luxury นะครับในย่านของบางนา นี่คือบางกอกบูเลอวาร์ดยาร์ดบางนานะครับ
บนพื้นที่โครงการกว่า เก้าสิบเอ็ดจุดสาม ไร่ เอกสิทธิ์เพียง สามสิบเอ็ด ครอบครัว คฤหาสน์หรูทำเลบางนา เชื่อมต่อเมืองเพียง สิบ นาที ทำเลศักยภาพเพื่ออนาคต ติดถนนเลียบวงแหวนฝั่งมุ่งหน้าไปทางบางนาตราด สามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้หลายสาย อาทิเช่น บางนาตราด ศรีนครินทร์ ลาดกระบัง อ่อนนุช สุขุมวิท และสามารถลัดไปยังเฉลิมพระเกียรติ รเก้าพัฒนาการ ยังเชื่อมต่อทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์ และทางบูรพาวิถี สำหรับแปลนบ้านนะครับ แบ่งเป็นสอง type นะครับ type แรกก็คือเบวิเดียนะครับ พื้นที่ หกร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะครับ ห้า ห้องนอนนะครับ หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น จอดรถได้ สี่ คัน มี สอง ห้องแม่บ้านนะครับ แล้วก็มีลิฟต์นะครับ อีก type หนึ่งนะครับ เป็น type ใหญ่นะครับ Bethesda นะครับ บนพื้นที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะครับ จอดรถได้ ห้า คันนะครับ มี สอง ห้องแม่บ้านนะ
วันนี้เราจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่ที่สุดของโครงการเลยตามไปดูกันนะครับเอาละครับเราเข้ามาในส่วนของบ้าน type ใหญ่ที่สุดนะครับในหมู่บ้านซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยมีสอง type อันนี้เป็น type ใหญ่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเมตรนะครับนี่คือห้องโถงตอนแรกนะครับก็จะแบ่งโซนเป็นโซนอ่า common area นะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมีอยู่เหมือนสองโถงรวมกันเลยนะเพราะว่าหนึ่งนะโถง common ต้อนรับแล้วก็เข้ามาด้านในนี่คือเหมือนโซนพักผ่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีเป็นห้องผู้สูงอายุนะครับ
สำหรับใครที่ในครอบครัวมีผู้สูงอายุนะครับ ห้องนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำส่วนตัวนะครับ บรรยากาศภายในห้องโล่งโปร่งสบายนะครับ มีสเปซเพดานที่สูงมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเทควิวในส่วนของมุมนั่งเล่นในส่วนของข้างนอกบ้านนะครับ โอ้โห ได้อย่างดีเลยนะครับ
ส่วนห้องครัวนี้ก็ถือว่าแบ่งโซนเป็นอย่างดีนะครับในการจัดนี่คือ สิบสอง ที่นั่งนี่คือสบายสบายเลยนะแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์เอาไว้วางอาหารนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเหมือนครัวไทยถึงว่าเป็นสัดส่วนไว้อย่างดีก็จะมีเตาไฟฟ้ามีฮูดดูดควันแล้วก็มีซิงค์ล้างจาน
ในส่วนของห้องครัวนะครับ ทางโครงการก็ตกแต่ง built-in มาให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ พอเปิดประตูออกมาจะเป็นโซนของแม่บ้านนะครับ เป็นโซนซักล้างนะครับ
ในส่วนของโซนซักล้างเสร็จก็จะมีห้อง maid ห้องน้ำซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ maid ก็สามารถที่จะเข้าด้านข้างได้นะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าน ด้านในตัวบ้านนะครับ ก็อยู่ในส่วนของโซนซักล้างได้ ก็จะมีห้องนอน maid ห้องน้ำ maid นะครับ ในส่วนของอาทางเข้าบ้านมีสองทางครับ ทางหลักใช่ไหม แล้วก็มีประตูรอง เวลาเรา
ซื้อของมา
ซื้อของมาจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาได้เลยนะครับ มีห้องน้ำ
ห้องน้ำด้วย
นะครับห้องน้ำชั้นหนึ่ง
อันนี้ห้องอะไรคะ
แล้วก็อันนี้ห้องถ้าเป็นผู้หญิงก็ห้องเก็บกระเป๋าแล้วกัน
ห้องเสื้อผ้า
ห้องผู้ชายก็เก็บรองเท้าได้นะครับ ได้ครับ นี่ก็เป็นส่วนของชั้นหนึ่ง ก็ถือว่าหมู่บ้านจัดสัดส่วนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคไปค่ะ
ชั้นสองเนี่ยขึ้นได้ทั้ง สองวิธี นะครับ ขึ้นบันไดส่วนตัว <laughs> บันไดส่วนตัวขึ้นคนเดียว
อันนี้คือบันไดส่วนตัวนะคะบันได
ใช่หรือจะขึ้นลิฟต์ก็ได้ อย่างที่บอกว่าบ้านเขามีอยู่สามชั้น บันไดเนี่ยคือเป็น คอนกรีตเสริมเหล็กสัมผัสของการเดินอ่ะจะรู้สึกแตกต่างจากที่ไม่เสียงดัง
ไม่เสียงดัง
เพราะว่าถ้าเป็นโครงสร้างเหล็กจะรู้สึกตึงๆ อันนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกันดีกว่านะครับ บันไดกว้างนะ แล้วก็ไม่ได้ชันมาก ไม่ได้ชันมาก
มี
ถือว่าเดินได้สะดวก แล้วก็แต่ละขั้นของบันไดก็
มีที่พักด้วย
กว้างกว้างใหญ่
ขึ้นมาชั้นสองนี่ถือว่าเป็นชั้นสำหรับเจ้าของบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าทางโครงการนี้จัดสรรให้ชั้นสองบนพื้นที่ทุกซอกทุกมุมนะครับ เป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านโดยเฉพาะเลยนะครับ
ซึ่งห้องนี้ก็จะเห็นเพดานที่เป็น ceiling สูงของหมู่บ้านนะครับ ที่เดินเข้ามาก็จะสามารถที่จะเห็นคนเดินจากชั้นหนึ่งเข้ามาได้เลย ทำให้บ้านดูโปร่งนะครับ จริงๆชั้นสองเนี่ยคือน่าจะเป็นที่ที่แบบเอาไว้แบบ พักผ่อนได้ดีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเคาน์เตอร์ มีเคาน์เตอร์นะครับ เอาไว้แบบประกอบอาหารเล็กๆน้อยๆ เวลาเพื่อนมานั่งกินชิลๆ แล้วก็มี
ใช่เผื่อปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะ
ซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของ
มีตู้เก็บของนิดหน่อย
ใช่ เวลาเพื่อนมาก็ น่าจะมานั่งดูหนังฟังเพลงตรงนี้ได้ ไอเดียอีกห้องหนึ่งอยู่ในชั้นสองก็คือ มันจะเป็นเหมือนห้อง
ห้องนวดสปา
ห้องนวดสปาทำเล็บทำผมสระผมนะครับ
ห้องทำเล็บ
ตรงนี้ได้แล้วก็มันจะมีห้องน้ำไว้ในตัวเลย ใครที่อยากจะมานวดเลย
เผื่อเราขี้เกียจเผื่อเขาขี้เกียจออกจากบ้านไงนี่เลยเขาก็
ใช่จ้างคนมานวด จ้างคนมานวด
มานั่งนวดสปาเรียกแม่บ้านมาทำให้เลยสบายอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ เนี่ยสบายเลย feel แบบเหมือนสปาใช่
จ้ะ
โอ้โห สาวๆก็น่าจะชอบห้องนี้มากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่รักความสวยความงามนะครับ จัดสรรห้องนี้นะครับ เป็นห้องนวดสปา หรือจะเป็นห้องทำเล็บทำผมได้เลยนะครับ
เข้ามาในโซนของชั้นสอง แบ่งครึ่งบ้านเลยนะนะครับ
เป็นห้อง master
ให้เป็นส่วนของ Master Bedroom
ยกซีกหนึ่งของบ้านนะครับ
นะครับ
จัดสรรให้เป็นห้องนอน master bedroom นะครับ โอ้โห อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ในส่วนของ Master Bedroom นี้ประกอบด้วย ระเบียง
ระเบียงนี่ก็
ห้องอเนกประสงค์
ห้องอเนกประสงค์
นะครับ เอาไว้นั่งวาดรูปทำกิจกรรมนะครับ เป็นอยู่ชั้นสองมองไปที่ระเบียง take view ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถัดมาในส่วนของ ห้อง master bedroom ใหญ่นะครับ
นี่คือห้อง master bedroom ใหญ่เลยนะทุกคน
ใช่ ใช่
คือเป็นแบบ
นี่คือห้องใหญ่เลย
บ้านหนึ่งหลังที่อยู่บนชั้นสองเหมือนคอนโด
ใช่ ใหญ่เลย แล้วก็มีระเบียงมองไปเหมือนกันนะครับ มุมเดียวกันกับตัวห้องอเนกประสงค์ ที่ผมอยากจะนำเสนอ อยากจะพาไปดูนะครับ ครึ่งหน้าเป็นที่นอน ห้องนอน ห้องอเนกประสงค์ ใช่ไหม ครึ่งหลัง
เป็น
ห้องแต่งตัวนะครับ
นี่ก็คือห้อง walk-in closet นะครับ ในห้อง Master Bedroom นะครับ ใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ
สำหรับสาวๆคงชอบนะครับ แบ่งเป็นสองด้านนะครับ แบ่งได้ฝ่ายชายฝ่ายหญิง หรือจะผู้หญิงก็น่าจะแบบเหมาเต็มแหละ ผู้ชายไม่ได้อะไรหรอก เอาไว้โชว์ทั้งหมดเลย มีเคาน์เตอร์บาร์นะครับ มีที่นั่งแต่งตัวนะครับ กระจกอย่างดี ฝั่งนี้ก็ยังมีอีก อย่างข้างหลัง อย่างที่บอกห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่คือแบบโอ้โห
ใหญ่มาก ห้องน้ำหรือห้องนอนเนี่ย
เหมือนห้องนอนหนึ่งห้องทุกคนนอน่ในห้องนอนได้เลย
ใช
นอนในห้องน้ำได้เลยทุกคน
มีอ่าง
นี่คือมีอ่าง
เอาไว้ นอนใช่ครับ อยากจะมานอนแบบแช่น้ำ มีหมอนสองใบนอนได้สองคน
น้ำนมอ่างน้ำแร่แช่น้ำนมในอ่างได้นะคะทุกคนนี่เลยจ้า
ใช่ นี่คือ ส่วนของอ่างล้างหน้าก็แบ่งเป็นชายหญิงได้เลยนะครับใครอยากใช้
อ่ะ เออ เออชีนะคะ
สุขภัณฑ์ที่โครงการเลือกใช้เป็นของ Cash นะครับ
นี่คือชั้นสองนะครับ ด้วยความว้าวของห้อง Master Bedroom
เป็นไงบ้างครับสำหรับห้อง Master Bedroom ของโครงการ Grand Bangkok Boulevard Yard Bangna นะครับ พอใจหรือยังครับท่านผู้ชมครับ ยังนะครับ ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นชั้นสามนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูกัน
ขึ้นมาชั้นสามแล้วนะครับ ชั้นสามนี่คือเป็นโซนที่เอาไว้ทำกิจกรรมได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาดฟ้า นะครับ ในส่วนของดาดฟ้าชั้นสามจะอยู่ทางด้านขวาของบ้านนะครับ เอาไว้ นั่งชิลนะครับ ออกกำลังกาย จะเป็นห้องนี้นะครับ ในส่วนของหน้าบ้านด้านขวาก็จะเป็นเหมือนห้องฟิตเนสนะครับ ห้องฟิตเนสอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งมองออกไปเห็นก็คือเป็นหน้าบ้านได้เลย แล้วก็เห็นดาดฟ้าชั้นสองด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของชั้นสาม ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนที่สองแล้วกันนะครับเป็นห้องพักผ่อน
เพราะว่าเมื่อกี้ห้อง master bedroom
ใช่ เมื่อกี้เราไปดูห้อง master bedroom มาแล้ว ซึ่งก็ไม่แพ้กันเหมือนกัน นี่ชั้นสามก็นี่เป็นห้องเล็ก อันนี้เป็นห้องห้องแรก ก็พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก วางเตียงห้าฟุตได้ มีห้องน้ำในตัว หนึ่งห้อง นี่ครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านี่นะครับ ถือว่าเป็นห้องพักผ่อน หรือใครอยากจะปรับโซนนี้เป็นห้อง entertainment ห้องดูหนังไว้ชั้นสามก็ได้นะ แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งของชั้นสามนะครับ ก็จะเป็นทางเดินที่จะแบบข้ามมาอยู่ แขนด้านซ้ายของบ้านนะครับ ทางโครงการแต่งไว้สวยมากเลยนะครับ
นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่มีขนาดใหญ่ไม่แพ้กับห้อง Master Bedroom เลยนะครับ
ส่วนห้องนี้ก็มี walk-in closet เป็นส่วนตัว จริงๆ หมู่บ้านใหญ่ๆหรูๆอ่ะ walk-in closet อย่างเงี้ยถือว่าใหญ่แล้วนะใช่ถือว่าใหญ่แต่อันเนี้ยเป็นแค่เป็นแค่ห้องรอง
ก็แน่นอนล่ะครับ นี่คือโครงการเขาจัดให้ทุกฟังก์ชันให้กับคนที่อยู่อาศัยเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับโครงการนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับหมู่บ้าน Grand Bangkok Boulevard นะครับอยู่แถวบางนานะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับแวะเข้ามาดูได้นะครับเป็นทำเลศักยภาพนะครับสำหรับคนที่มีแผนในการขยายครอบครัวออกมานะครับผมว่าบ้านนี้เหมาะมากนะครับจากที่พาไปดู สาม ชั้นนี่คือ สามารถจัดสรรเป็นพื้นที่ใช้สอยตามสไตล์ของ เพื่อนๆพี่ๆแต่ละคนได้เลยนะครับผมนี่แหละครับคือทำเลศักยภาพนะครับที่เราจะขยายนะครับครอบครัวของเรานะครับออกมาอยู่ในชุมชนหรือว่าครอบครัวที่มีศักยภาพ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นรปภนะครับส่วนกลางฟิตเนสนะครับเหมาะมากครับสำหรับในการใช้ชีวิตในยุคนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับให้เราดูแลเรื่องบ้านนะครับกรกมล home บ้านผ่อนตรง just match ติดบูโรฟรีแลนซ์เจ้าของธุรกิจอยู่ต่างประเทศ กู้บ้านไม่ผ่านเพียงคุณมีเงินดาวน์ก็ผ่อนตรงได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อเข้ามาพูดคุยและปรึกษากันได้นะครับ